ลิเวอร์พูลทำสถิติทีมแรกพรีเมียร์ลีกชนะ 4 เกมติด ยิงประตูท้ายเกมทุกนัด ลิเวอร์พูลสร้างประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกกลายเป็นทีมแรกที่ชนะ 4 เกมแรกติดต่อกันด้วยการยิงประตูในช่วง 10 นาทีสุดท้าย ล่าสุดบุกเฉือนเบิร์นลี่ย์ 1-0 จากจุดโทษของโมฮาเหม็ด ซาลาห์ในนาทีที่ 90+5 ส่งให้หงส์แดงครับเก็บ 12 คะแนนเต็มนำจ่าฝูงแบบเต็มตัวครับ โดยก่อนหน้านี้ครับลิเวอร์พูลยิงท้ายเกมทุกนัด ไม่ว่าจะเป็นการชนะบอร์นมัธ 4-2 จากเฟเดริโก เกียซ่าและซาลาห์ บุกชนะนิวคาสเซิล 3-2 จากลิโอ เอ็นกูโมฮาในนาทีที่ 90+10 รวมไปถึงการเฉือนชนะอาร์เซนอลจากโดมินิก โซบอสไลในนาทีที่ 83 ชัยชนะทั้งหมดครับสะท้อนให้เห็นถึงสปิริตนักสู้ของทีมอาร์เนอร์ ที่ไม่ยอมแพ้จนถึงวินาทีสุดท้าย และตอกย้ำชัดครับว่าลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้คือหนึ่งในทีมที่อันตรายที่สุดโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกม